ไอ้เปียก เพื่อนเรียนสมัยเด็ก วิ่งแก้ผ้าด้วยกันทุกรอบ <laughs> เล่นโปลิสชนะกูตลอด <laughs> จะยืมตังค์หรือว่าจะโทรมาระบายล่ะ ฮัลโหลว่าไง
มึงกูรับไม่ได้ มันจบแล้ว โลกนี้มันโหดร้ายกับกูเกินไปแล้ว กูอยู่ไม่ได้
เฮ้ยใจเย็น มึงเป็นไร ใครทำอะไรมึง
มันเมินกู กูเรียกมันแต่มันไม่หัน มันเดินผ่านกูไปเหมือนกูเป็นอากาศธาตุเหมือนกูไม่มีตัวตน
ไอ้ชั่ว มันกล้าเมินมึงเหรอ มันหยามกันชัดๆเฮ้ย
ใช่ มึงเข้าใจกูใช่ปะมันเจ็บเหมือนโดนมีดแทงข้างหลังทะลุหัวใจ
กูว่ามันเบาไปว่ะมึง ที่มึงโดนเนี่ย มันไม่ได้เหมือนโดนมีดแทงเลย กูว่ามันเหมือนมึงเป็นไส้ติ่งเลย
อะไส้ติ่งอะไรวะ
เออ ไส้ติ่ง มึงไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย คืออยู่ไปวันๆ และถ้าวันไหนมึงเกิดอักเสบขึ้นมา เขารำคาญ เขาก็พร้อมจะตัดมึงทิ้งทันที
เมื่อกี้มึงว่ากูเป็นไส้ติ่งเหรอไอ้ชั่ว
ก็เปรียบเทียบไง มึงมันไร้ค่าสำหรับเขา มึงก็เป็นแค่ส่วนเกินเหมือนไส้ติ่งอะ
เฮ้กูดราม่าอยู่มึงจะมาซ้ำเติมกูทำไม กูกำลังเสียใจมึงบอกกูเป็นไส้ติ่งมึงดูถูกกูเหรอ
กูผิดเหรอ กูก็แค่พยายามอินด้วยไง ก็เหมือนจริงๆอ่ะ มึงกำลังอักเสบอยู่ มึงกำลังไร้ค่าเหมือนไส้ติ่งไง
กูไม่ได้อักเสบกูแค่เสียใจ แล้วมึงเป็นเพื่อนภาษาอะไรมาบอกกูไม่มีประโยชน์
กูไม่ได้ว่ามึง กูว่าไส้ติ่ง แต่ตัวมึงเองก็เหมือนไส้ติ่งจริงๆแหละ <laughs>
มันก็คือมึงว่ากูไงไอ้โง่โทรหามึงเสียอารมณ์กว่าเดิมอีก
เออ เรื่องเยอะ แล้วสรุปเรื่องอะไร ใครตัดมึงทิ้งกันแน่ เมีย เพื่อน หรือพ่อแม่
กูไม่ได้โดนตัดกูโดนเมินไอ้เต้าเมินกู
ไอ้เต้า ไอ้เต้าไหน
แมวกูกูเรียกแล้วมันไม่มาแล้วมึงเสือกมาบอกกูเป็นไส้ติ่ง
เออ สมควรแล้วที่แมวเมิน ขนาดกูยังอยากจะเมินมึงเลย อยากจะตัดมึงเลย อีไส้ติ่ง กูบิ้วมึงตั้งนาน มึงเครียดกับแมวนี่เหรอ อีห่า